สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่ช่อง Lucky Home Samrong TV อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับ New Item Sale ของโซน 3 โซนเครื่องเสียงค่ะ ไปชมสินค้าล็อตใหม่กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่กองเลยนะคะ รอบนี้นะคะ สินค้าล็อตใหม่มีกองหลายแบบมากเลยนะคะ ลูกค้ามีทั้งกองชุดนะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ลำโพงเลยนะคะลำโพงของที่ร้านนะคะ ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดหลายแบบหลายยี่ห้อนะคะ ลูกค้าก็จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีลำโพงตัวนี้มาด้วย มีเครื่องเสียงภายในตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ วิมาหลายตัวเลยอะ ตัวใหญ่
Builder Roseville.
เรามาต่อกันที่เครื่องเสียงด้านหลังของเรานะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีราคาติดอยู่ที่ตัวสินค้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีดีเทปนะคะ แอมก็มีนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยนะคะ จะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลย ราคาสินค้านะคะ เราก็จะติดอยู่ที่ตัวสินค้านะคะ ย้ำนะคะสินค้าของเรานะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าใช้ไฟ110นะคะ ลูกค้าต้องเช็คสินค้าก่อนซื้อทุกครั้งนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ตอนนี้นะคะมีขายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ ยังไม่มีบริการขายออนไลน์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แนะนำต้องมาดูสินค้าที่ร้านด้วยตัวเองนะคะ โซนด้านหลังของเรานะคะ ก็จะไว้แอมนะคะ แอมนะคะก็จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ 500 บาทนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นแอมนะคะ แอมก็จะใช้ไฟ110 เช่นกัน เพราะว่าสินค้าภายในร้านของเรานะคะ ทุกชิ้นนะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูวิทยุกันค่ะ ในโซนด้านหลังสุดแบบนี้นะคะ เราก็จะมีวิทยุเทปรุ่นเก่านะคะ ลูกค้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ 200 บาทนะคะ ถ้าเป็นวิทยุรุ่นเก่าแบบนี้นะคะ มีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ลูกค้ามาต่อกันที่อาณาจักรแผ่นซีดีแล้วก็เทปนะคะ ลูกค้าเราจะมีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกซื้อเลยค่ะ มาใกล้ๆค่ะ ก็จะมีทั้งเพลงเก่านะคะ เทปแล้วก็หนังก็มีนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ประมาณนี้ ถ้าเป็นแผ่นซีดีนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ 100 บาท อันนี้แจ้งราคาเริ่มต้นก่อนนะคะ นี่นะก็จะมีหลายแบบเลย แล้วก็แผ่นเสียงก็มีขายนะคะแผ่นเสียงแผ่นเลเซอร์ดิสนะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะลูกค้า ในส่วนของแผ่นเลเซอร์ดิสนะคะก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่150 บาทแผ่นเลเซอร์ดิสนะคะในส่วนของแผ่นเสียงนะคะก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่300ก็ประมาณนี้นะคะลูกค้า ในส่วนของตรงนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นเครื่องดนตรีโบราณของญี่ปุ่นนะคะลูกค้านี่นะคะ มาต่อกันที่เครื่องดนตรีของญี่ปุ่นนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นพิณญี่ปุ่นนะคะก็จะมีหลายแบบเลยนะคะลูกค้ารอบนี้นะคะเครื่องดนตรีมาเยอะนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะแนะนำนะคะให้มาดูสินค้าด้วยตัวของลูกค้าเองนะคะลูกค้าจะได้ลองจับลองเล่นสินค้าได้ด้วยนะคะแล้วก็มาต่อกันที่ไวโอลินนะคะรอบนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ
เดี๋ยวหาที่เปิดก่อนนะคะลูกค้า
ในส่วนของไวโอลินนะคะลูกค้าอยากจะบอกว่าราคาถูกมากๆนะคะมีราคาเริ่มต้นที่ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะสามารถเช็คสินค้าก่อนซื้อได้นะคะลองเล่นก่อนซื้อได้เลยนะคะ เปียโนและก็อิเล็กโทรนะคะทางร้านของเราก็มีขายเช่นกันนะคะลูกค้า นี่นะคะบางตัวนะคะก็จะมีราคาติดแบบนี้เลยนะคะตัวนี้อิเล็กโทรนะคะติดไว้ 30,000 บาทนะคะในส่วนของราคานะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หน้าแคชเชียร์อีกรอบหนึ่งนะคะลูกค้าสินค้าทุกชิ้นนะคะภายในร้านของเรานะคะสามารถลองเล่นก่อนซื้อได้เลยนะคะรอบนี้นะคะมีโทรศัพท์บ้านโบราณนะคะแบบนี้ด้วยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ตามหาหรือว่าซื้อไปเป็นพ็อปนะคะสามารถสอบถามราคาเพิ่มเติมได้ที่หน้าแคชเชียร์นะคะลูกค้ามี3ตัวนะคะรอบนี้ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็น tuner นะคะแล้วก็ amp นะคะก็จะมีราคาติดนะคะสำหรับ amp กับ tuner นะคะเริ่มต้นนะคะที่ 4,000 นะคะราคาก็จะติดอยู่ที่ตัวสินค้าแบบนี้เลยนะคะขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะคะราคามาต่อกันที่โซนสินค้าประมูลนะคะนี่นะคะกีตาร์เบส amp นะคะทางร้านก็จะคัดสรรนะคะเพื่อที่จะเอามาประมูลนะคะกติกาในการประมูลนะคะราคาเริ่มต้นเพียงแค่500 บาทเท่านั้นแล้วก็ bid ครั้งละ100 บาทนะคะสามารถติดตามได้นะคะที่เพจ LH Audio นะคะลูกค้า ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล่องใส่เครื่องเสียงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะรอบนี้นะคะมีมาขายด้วยนะคะลูกค้า สำหรับราคานะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หน้าแคชเชียร์นะคะ เวลาลูกค้าเดินมานะคะ โซนด้านหน้าแคชเชียร์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหูฟังนะคะ สายแจ็คนะคะ แจ็คกีตาร์แจ็คเบสก็มีขายนะคะ ลูกค้าก็จะอยู่โซนด้านหน้าเลยสำหรับราคานะคะ สามารถสอบถามหน้าแคชเชียร์ได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้ แล้วพบกับช่อง Lucky Home Samrong TV กับ EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Built Roseville.